ขวาไปซ้ายนะครับ เจอกับทางฝั่งโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ สกอร์ก็เป็นดาวในร้อยนะครับที่ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนก่อนหมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เกม เกมเปิดแรกกันตั้งแต่ครึ่งแรกแล้วนะครับ เริ่มตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ สนุกครับบุกผัดกันบุกผัดกันรุกผัดกันรับเลยครับแล้วดูจังหวะนี้ครับมาได้ประตูแล้วครับโอ้โหไม่พลาดหน้าประตูจ่อๆลูกนี้ครับแล้วยิงได้ดีด้วยเลยครับเน้นทิศทางครับ แม่ยกบอลผ่านตัวผู้รักษาประตูครับเสียบเสาสองมุมบนเข้าไปเลย แม่ได้ประตูตีเสมออย่างรวดเร็วเลยนะครับทางหาดใหญ่วิทยาลัยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ เริ่มการแข่งขันมาเพียงแค่สี่สิบห้าวิเท่านั้นเองแหละครับ หลุดแล้วลูกนี้แม่ใส่ขวาหมายเลขสี่ กรรมการนี่ ฟาวล์ย้อนหลังนะครับ มีจังหวะฟาวล์ย้อนหลังนะครับเมื่อสักครู่นี้กรรมการม้วนมือนะฮะไม่ใช่เปลี่ยนตัวนะครับ หรือว่าไม่ใช่หมุน เปลี่ยนถาดหมูกระทะนะครับเป็นการบอกว่าฟาวล์ย้อนหลังนะครับอย่าเข้าใจผิด แล้วดูจังหวะทำเกมกันขึ้นมาของดาวนายร้อยแล้วครับปั๊มกันจังหวะนี้หมายเลขสี่ลองยิงซ้ายโอ้โห แม่เริ่มที่จะสนุก เพิ่มมากขึ้นแล้วแหละครับคู่นี้ เป็นจังหวะคิกอินครับโดยผู้เล่นหมายเลขสี่ครับ ดาวนายร้อยยังคงได้เกมบุกต่อเนื่องนะครับ ขึ้นกันหลังมา เซตเกมกันใหม่ครับทางขวามีให้ไปนะครับ แล้วไอ้ลูกนี้ตรงกลางโดนดักได้ครับของทางยอวเข้าขวาลูกนี้โดนจิ้มออกข้างไปเป็นคิกอิน สวัสดีทั้งห้าสิบห้าท่านด้วยนะครับผมไหนเช็คเสียงแฟนคลับของทั้งสองทีมหน่อยสิครับ ยอวครับยอวหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับผมกดว้าวพร้อมกดหนึ่งมาฮะ กดว้าวและกดหนึ่งครับให้ยอว ดาวนายร้อยใหญ่น้อยหน้าครับ กดหัวใจและกดสองมา ขอรัวๆขอควิกๆขอไวๆครับกดมาฮะคอมเมนต์มาคอมเมนต์มา โอ้ลองนี้ลองยิงแต่ว่าทิศทางมันได้ครับผู้รักษาประตูเลยต้องออกแรงเซฟเมื่อสักครู่ เป็นจังหวะได้ทำเกมขึ้นมาของดาวนายร้อยแล้วครับ บอลริมเส้นทางขวาครับเป็นของทางยอว ดักเกมของทางดาวนายร้อยลูกนี้ครับจะคงเข้าทางครับของยอวอไหลหลังคืนมา ลองใส่ขวาลูกนี้ครับโอ้โหเช็คระยะครับลูกนี้แม่ต้องบินเช็คระยะกันสักหน่อยนะครับแต่ว่าบอลก็เหินข้ามคานไปมากเลยนะครับ เป็นเกมใช้เกมบุกขึ้นมาอีกครั้งนึงครับของทางดาวนายร้อยครับวางยาวมาพักอกได้กลางสนามลูกนี้แต่ว่าแรงออกข้างไปครับเป็นคิกอิน สวัสดีครับโอ้โหคุณลักกี้บอกยอวกดหนึ่งครับโอ้โหคุณอาริสลายอวสู้ๆค่ะไหนดาวนายร้อยดาวนายร้อยอยู่ไหนคุณพี่แจ็คบอกว่าว้าวว้าว หมายเลขหนึ่งครับให้กับยอวหัวใจหมายเลขสองให้กับดาวนายร้อยแหม่น่ารักที่สุดเลยฮะแหม่ มันต้องมีรางวัลแล้วล่ะฮะสำหรับแฟนแฟนฟุตซอลดีเด่นนะฮะ ให้รางวัลแล้วต้องมีรางวัลสำหรับแฟนแฟนแฟนฟุตซอลดีเด่นนะเออผมว่ามันต้องมีรางวัลแล้วแหละคุณบีแจ็คนี่ อย่างกับทีมจัดเลยนะครับแหมทำทุกอย่างนะครับ รอบนราธิวาสนี่โกติก โกติกบอกเอ่ออะไรนะคอมเมนต์เรื่องของทีมที่เข้าร่วมแข่งขันแล้วก็ การเจอกันของแต่ละ แมตช์นะครับเขาเรียกว่าตารางการแข่งขันนะโกติกก็โพสต์ให้ด้วยในคอมเมนต์ คุณพี่แจ็ควันนี้ก็แหมทำหน้าที่เป็นเขาเรียกว่ากองเชียร์อีกหนึ่งคนนะ น่ารักที่สุดเลยสี่จุดเทพของเรานะฮะ บอลเข้าสู่สิบนาทีสุดท้ายนะครับโอ้โหเวลาเหลือเยอะเลยเลยครับ สกอร์ก็ยังคงหนึ่งประตูต่อหนึ่งอยู่นะครับในสาย บี ดูซิว่า ทีมไหนจะเก็บแต้มไม่ได้ก่อนนะครับ เก็บแต้มสามแต้มไม่ได้ก่อน โอ้โหวายจ้าเฮือ
สำหรับคู่ที่สามนะคะเป็นการพบกันของ
โอ้ แหมสมัยก่อนเนี่ยผมก็หลอกอย่างนี้แหละฮะ
โรงเรียนหาดใหญ่ โทษค่ะหาดใหญ่
หลังแทบหัก
รัฐประชาสรรค์นะคะและวรนารีเฉลิม
นะครับ
ให้นักกีฬา
นี่สมดุลร่างกายดีนะครับหลอกแบบเมื่อสักครู่นี้นะครับเหมือนกับว่าหลอกเพื่อ
ทีมนะคะ
ให้คู่ต่อสู้เนี่ยหลงทางนะครับแล้วก็เราพลิกกลับ
ทั้งทีมหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ และวรนารีเฉลิมนะคะน้องๆมารายงานตัว
ไปอีกฝั่งหนึ่งด้วยความรวดเร็วนะครับ แหม
ที
เห็นแล้วปวดหลังแทน
่ด้านหลังกรรมการตัดสินได้เลยนะคะ
นะครับ สวัสดีครับคุณกายยโสมีไหมครับยโสหมายถึงยโสธรหรือว่ายโสไหนครับ
น้องๆนักกีฬาทีมวรนารีเฉลิม
ทีมยโสไม่มีนะครับ
และ
ตอนนี้เป็นรอบโซนภาคใต้ตอนล่างนะครับจังหวัดสงขลานะครับคุณ
หาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นะคะให้มารายงานตัวที่จุดกรรมการตัดสิน
คุณกายครับ คอยเชียร์ลูกบ่าวคู่สี่เองเสียงสามัคคีค่ะเองเสียงสามัคคีนี่ก็ต้องบอกเลยครับว่าต้นๆนะของฟุตซอลนะครับพวกเขาก็เคย
ได้เลย
มีโอกาสได้เป็นแชมป์ของจังหวัดสงขลานะครับ
นักกีฬาที่จะทำแข่งขันในคู่ต่อไปนะคะ
หักข้อยิงซ้ายลูกนี้ครับยังไม่ผ่านบล็อก
ที่กรรมการตัดสินได้เลยนะคะ
เป็นแต่มุมของดาวนายร้อยครับผู้เล่นหมายเลขเก้าครับ
โรงเรียนวรนารีเฉลิม
เออแป๊บๆนี่บุกลุยไปถึงหน้าปากประตูเลยนะครับ
และโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นะคะ
ยอวเอาอีกครับ เอฟ ซี โน สิบสอง ดาวนายร้อยครับโอ้โห ขอบพระคุณสำหรับคอมเมนต์และกำลังใจด้วยนะจ๊ะ
ทั้งสองทีมนะคะขอให้มารายงานตัวที่จุดกรรมการตัดสินได้เลยนะคะ
ยอวสู้ให้ได้ ร่มเกล้ามีไหมร่มเกล้ายังไม่แข่งนะครับร่มเกล้านี่ นราธิวาสนะครับ ซึ่งนราธิวาสเนี่ยทีมที่ได้ไปนะครับเป็นทีมดารุซาลาม กับทีม บอเอ่อรีสอร์ทชินุปถัมภ์นะครับ ร่มเกล้านี่ตกรอบนะครับต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ นราธิวาสนี่รอไปแข่งกันต่อครับในรอบโซนนะครับ ซึ่งจะแข่งกันวันที่ยี่สิบเอ็ดและก็ยี่สิบสอง ยี่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับคุณมีฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วหน้าประตูลูกนี้ มีตัวรอชาร์จอยู่ครับแต่ว่าให้บอลแรงจังหวะจะได้ทำเกมขึ้นมาของทางดาวนายร้อย ยกบอลให้ตรงกลางครับ ไหลมาให้ผู้เล่นหมายเลขหกสิบหก ไปไม่ได้ก็คืนกลับมาครับทางขวามีให้ไปก่อน พยายามที่จะครอบครองบอลหาจังหวะนะครับหาพื้นที่เพื่อเล่น ไอ้ตัวใกล้ครับลูกนี้ตวัดบอลเร็วแต่ว่าจังโอ้โห จับบอลแรกไม่ดีครับผู้เล่นหมายเลขสิบหก สิบหก ดาวนายร้อยเอาจัดครับโอ้ดาวนายร้อยไหวชิวครับโอ้โหคำคม แหมคำสมัยวัยรุ่นสมัยนี้นี่มันได้เรื่องจริงๆเลยฮะ มันโดนใจมันจ้าบมันแจ๋วเหลือเกินนะครับหรือดูแล้วดูคำคมแบบผมเนี่ยฮะมันจ้าบมันแจ๋วมา แหม คำคมเฉยๆฮะจ้าบแจ๋ว ขอเวลานอกครับ ของทางฝั่งยอวเลยครับขอเวลานอกนะครับ เวลาการแข่งขันในครึ่งหลังนะครับ เหลือเจ็ดนาทีครับกับสกอร์ตอนนี้ก็ยังคงหนึ่งประตูต่อหนึ่งอยู่นะครับทั้งสองฝั่งยังทำอะไรกันไม่ได้มากนะครับ ครึ่งแรกนี่ดาวในร้อยพวกเขาเนี่ยขึ้นนำครับในช่วงก่อนหมดเวลาการแข่งขันหนึ่งนาทีนะครับ พอเริ่มครึ่งหลังไม่ถึงหนึ่งนาทีครับพวกเขาครับหาดใหญ่วิทยาลัยครับก็มาได้ประตูตีเสมอ แบบทันควันเลยแล้วฮะ ก็ต้องบอกว่าเกมสองคู่สองทีมนี้ครับ ชิงไหวชิงพริบกันนะครับ ไม่รู้เลยว่าจะออกหน้าไหนนะฮะต้อง รอให้จบเกมการแข่งขันนะครับว่า จะเป็นอย่างไรครับ จังหวะต่อเนื่องเลยครับ เป็นบอล บอลอยู่ไหนฮะหาบอลไม่เจอครับเอาเป็นจังหวะคิกอินครับของดาวนายร้อยแล้วครับ และดูจังหวะ โอ้ผ่านด่านที่หนึ่งด่านที่สองครับแล้วแทงช่องให้ลูกนี้ครับโอ้โห แม่บอลแรงมากต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตามนะครับในจังหวะเมื่อสักครู่ เป็นทางยอวอแล้วครับทำเซตเกมขึ้นมาแทงช่องลูกนี้วันทูโด่งเกินไปแต่ยังแก้ไขสถานการณ์ได้นะครับ คุณอาดามันบอกว่าอัดฉีดเบอร์สิบเอ็ดครับเอาละ น้องเบอร์สิบเอ็ดครับ ถ้ายิงได้ครับคุณอาดามันจะให้ล้างรถฟรีครับอัดฉีดนะ อ๋อไม่ใช่ฮะอัดฉีดเป็นเงินนะฮะไม่ใช่ล้างรถฟรีนะครับ แม่ ดาวได้ร้อยยิงขวาลูกนี้ครับบอลโอ้โหออกแรงเซฟเลยนะครับเป็นเตะมุม แล้วจังหวะพลิกบอลลูกนี้ไม่มีเสียงนกหวีดบอลเป็นของยอวอขึ้นมาสองคนทำชิงลูกนี้ฝากไปโอ้โห จังหวะสุดท้ายนี่ รีบจิ้มบอลครับก็เลยแหมบอลมันแรงออกข้างไปนะครับ ที่กินเข้ามาครับดาวนร้อยมองตัวไกลลูกนี้โอ้โหอย่างกับบอลใหญ่ครับให้บอลจังหวะนี้แหม เป็นบอลของยอวอเลยครับอยู่ที่ผู้เล่นหมายเลขสิบแปดครับ ค่อยๆเลี้ยงเข้ามาในแดนของทางดาวในร้อยครับไปไม่ได้ก็คืนกลับมาครับ ให้ไปทางขวาลูกนี้แตะบอลจังหวะแรกดีครับแล้วยิงขวาลูกนี้ยังติดเซฟ ผู้เล่นแนวรับแล้วดูจังหวะหน้าประตูลูกนี้มีเสียงนกหวีดไปก่อนแล้วครับโอ้โห แต่ว่าจังหวะยิงลูกนี้ก็ไม่แม่นนะฮะบอลหลุดออกข้างไปนะครับ ฟรีคิกของทางฝั่งดาวนายร้อยครับ เซตเกมบุกขึ้นมาใหม่แล้วครับดาวนายร้อย สวัสดีทั้งแปดสิบหกท่านนะครับโอ้ยังยังไม่ถึงหนึ่งร้อยเลยฮะ กดไลค์กดแชร์ถึงหนึ่งร้อยด้วยฮะ นะครับผมขอความกรุณานะฮะ กดไลค์กดแชร์ให้ถึงหนึ่งร้อยฮะมีโทรศัพท์สี่เครื่องห้าเครื่องก็เปิดไลฟ์สดมาฮะ ช่วยกันปั่นยอดวิวหน่อยนะฮะ ช่วยกันปั่นยอดวิวหน่อยฮะ ถือว่าผมขอนะฮะ มาแล้วแปดสิบแปดแล้วโอ้โหพูดปั๊บมาปุ๊บแปดสิบแปดละ อีกแค่สิบสองท่าน จะครบร้อยฮะ แย่งบอลจากเท้าเลยเลยครับในจังหวะนี้ ดาวในร้อย หน้าประตูจับบอลจังหวะแรกไม่ดีแล้วครับโอ้โห มีโอกาสนะครับเมื่อกี้หน้าประตูนี่ไม่มีผู้เล่นที่จะเข้ามากดดันนะครับแต่ว่าจับบอล จังหวะแรกก็ลั่นออกหลังไปนะครับ เหลือเวลาสี่นาที ฟาวล์ครับในจังหวะนี้ครับก็ยกมือครับขอโทษเพื่อนครับนี่น้ำใจนักกีฬาครับ สุดยอดนะสปิริตนะฮะ ก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับฟุตซอลเนี่ยเป็นกีฬาที่กระทบกระทั่งกันนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดครับเรื่องของ สปิริตนะครับ เมื่อเกิดการทำฟาวล์หรือกระทบกระทั่งกันนะครับก็ขอโทษให้อภัยนั่นคือน้ำใจนักกีฬาครับ เพราะพวกเราคือเพื่อนกันนะครับเพื่อนกันมันโนแอลไม่ดื่มไม่สูบไม่เสพไม่พนัน บอลเกมบุกของดาวนายร้อยเลยครับให้คืนกลับมาด้านหลังเลยแหละครับ แล้วตักบอลได้ลูกนี้ครับ แต่ว่าโดนเข้ารุมสองบอลยังเข้าทางอยู่ แล้วเอาบอลคืนกลับมาได้ครับดาวนายร้อยเบียดกันอยู่ครับลูกนี้แข็งแกร่งกว่า จังหวะสองเป็นของดาวนายร้อยลูกนี้ให้บอลไม่ดีฮะ บอลจิ้มออกหลังไปครับ ผู้รักษาประตูเล่นครับ อ๋อเป็นเตะมุมนะฮะขออภัย ขอเวลานอกครับของทางฝั่งยอวนะครับ ดูว่าจังหวะนี้ครับเตะมุมจะมี สูตรการเข้าทำอย่างไรแหละครับ ลูกนิ่งเนี่ยบอกเลยครับฟุตซอลนี่ เล่นได้หลากหลายแล้วครับก็ต้องมาดูกันว่าเกมการแข่งขันคู่นี้จะจบอย่างไรนะครับสกอร์ก็ยังคงทำอะไรกันไม่ได้นะครับในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับยังคงหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ตามไปชมกันต่อครับเป็นจังหวะเตะมุมครับ corner ของทางฝั่ง หาดใหญ่วิทยาลัยครับ ไหลให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดครับโอ้โหกลิ้งเลยครับลูกนี้ เข้าไปอัดบอลครับแล้วดูจังหวะน่าจะเจ็บข้อมือด้วยครับโอ้โห ไอ้ยา โอ้ย จังหวะล้มนะฮะเมื่อสักครู่นี้น่าจะหลักไม่ดีแหละครับ เข้าไปบวกบอลกับผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดแล้วดูผู้เล่นหมายเลขสิบเจ็ดสิฮะ โอ้โห สูงใหญ่แล้วครับก็เข้าไปขอโทษเพื่อนแล้วครับในจังหวะที่ไม่ได้เกิดจากความตั้งใจนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณด้วยครับ หน่วยปฐมพยาบาลนะครับผมของทางเทศบาลนครหาดใหญ่นะครับที่อำนวยความสะดวกในเรื่องของทีมแพทย์สนามนะครับ วันนี้ก็ เกิดการบาดเจ็บเราก็มีทีมแพทย์สนามที่คอยปฐมพยาบาลให้กับน้องๆที่เกิดความบาดเจ็บในสนามนะครับต้องขอบคุณนะครับทางเทศบาลนครหาดใหญ่ด้วยครับ เกมการแข่งขันครับเข้าสู่ช่วง ท้ายของครึ่งหลังนั่นแหละครับ อีกประมาณสองนาทีครับยังสกอร์หนึ่งหนึ่งอยู่นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเป็นทางดาวนายร้อยพวกเขามาได้ประตูขึ้นนำก่อนนะครับ จากจังหวะสวนกลับนะครับ แล้วยิงด้วยเท้าขวาโดยผู้เล่นหมายเลขสองเสาแรกนะครับเป็นประตูขึ้นนำ หลังจากนั้นนะครับเริ่มครึ่งหลังมาไม่ถึงหนึ่งนาทีครับพวกเขาครับยอวครับก็มาได้ประตูตีเสมอนะครับจาก tap in หน้าประตูนะครับก็ ทำให้สกอร์ตอนนี้ก็ยังคงเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ และรูปเกมก็ถือว่าสูสีมองไม่ออกเลยก็ว่าจะออกแบบไหนนะครับ ก็ฝากเอาใจช่วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆ ทั้งสองทีมนะครับรวมไปถึงสิบสองทีมที่ทำการแข่งขันในวันนี้ด้วยนะครับของรอบสนามสงขลาครับ ลุกขึ้นได้นะครับน่าจะ ไม่มีอะไรมากครับแต่ว่าก็ต้องออกมาข้างสนามก่อนนะครับ เปลี่ยนตัวเลยครับของทางฝั่งดาวนายร้อยครับ เป็นที่กิน เอาลูกนี้ครับโอ้ยได้ซ้ำ หน้าประตูแต่ว่าแม่ วันนี้วันเสาร์ด้วยครับชนเสาบ่อยครั้งเหลือเกิน ไม่เกี่ยวกันฮะแม่ โอ้โห จังหวะแทบอินจ่อๆหน้าประตูลูกนี้ครับยังชนคานด้านบนนะครับ แล้วจังหวะจะได้บุกต่อเนื่องครับเป็นเตะมุมของยอบอ เอาละเหลืออีกแค่หกคนฮะจะครบร้อยฮะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทีหนึ่งร้อย กรรมการก็ชี้แจงนะครับเมื่อสักครู่นี่จังหวะเตะมุม ของทางยอวครับ มันเป็นเรื่องของการฟาวเทคนิคนะครับ ก็ต้องชี้แจงให้ทราบนะครับว่า ทำไมถึงได้เปลี่ยนเตะนะครับเปลี่ยนเกมบุกนะครับ เอาดักบอลลูกนี้ให้บอลไม่ดีฮะทางทางฝั่งดาวนาร้อยแล้วทางขวามีแล้วให้ลูกนี้ก็โอ้โหแม่ให้ลูกนี้ <laughs> แม่เสียงตกล่องขออภัยฮะแม่ ให้ลูกนี้อย่าไปล้อนะอย่าไปล้อเลียนนะฮะ อย่าไปบันทึกเทปแล้วย้อนหลังนะครับไม่เอาไม่ดีนะฮะ แล้วดูจังหวะที่เอาบอลลงจังหวะแรกแล้วแม่เข้ามาปิดจังหวะยิงได้ดีครับของทางดาวนายร้อย ก็ทำอะไรไม่ได้ก็ต้องคืนกลับมาก่อนนะครับทางยอบอ แล้วลองใส่ขวาลูกนี้ก็ออกหลังไปแล้วครับแหม ผู้รักษาประตูลองบินเช็คระยะลูกนี้ครับพื้นสะอาดเลยครับฝั่งตรงนั้น บินบ่อยครับผู้เล่น ผู้รักษาประตูของทางดาวในร้อยครับ ถือว่าสมดุลร่างกายดีครับ ดาวในร้อยจะได้บุกบ้างนะครับ กลางสนามลูกนี้ไปไม่ได้ครับคืนกลับหลังดีกว่า ให้มาที่ผู้เล่นหมายเลขสี่ครับ ทางขวามีให้โอ้แต่ว่าเกือบ ให้กันเกือบไม่ดี บอลข้างหน้าครับเห็นเพื่อนลูกนี้จังหวะสองดาวไหนร้อยลูกนี้ครับยิงไปไหนครับโอ้โห ประตูอยู่คนละฝั่งเลยแล้วยิงลูกนี้เท้าตรงทางไหนบอลไปทางนั้น เป็นเกมบุกของยอวอลูกนี้เอ้าแล้วโอ้โห โอ้โหลูกส้มหล่นลูกนี้ครับ แม่ผู้รักษาประตูของทางฝั่งดาวนายร้อยนะครับทำดีตลอดเกมครับ มาพลาดในโอ้โหแล้วต้องบอกครับ นี่ฮะ เหลือแค่แปดเหลือสี่วิเท่านั้นเองนะครับทางดาวนายร้อยครับ โอ้โห มาพลาดในจังหวะ รับบอลแล้วครับผู้เล่นของทางฝั่ง ดาวในร้อยผู้รักษาประตูครับ บอลมัน หลุดลอดขาเข้าประตูไปแล้วครับ